ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยมาทำความเข้าใจในเรื่องของการใช้เงินโครงการคนละครึ่ง ซึ่งรัฐบาลเนี่ยเขาให้สิทธิ์ สามพัน บาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ทีนี้มีสิ่งที่เราจะต้องรู้ใน ห้า เรื่องด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องสำคัญก่อนที่เราจะใช้เงินในโครงการในมาตรการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าใน ห้า เรื่องที่สำคัญเนี่ยได้แก่อะไรกันบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับ ห้า เรื่องสำคัญที่ต้องรู้ก่อนที่จะใช้เงินโครงการคนละครึ่งนะครับหนึ่งก็คือเมื่อท่านลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งนะครับว่าได้รับสิทธิ์ซึ่งจะต้องใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับสิทธิ์ได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วอย่าลืมนะครับท่านจะต้องใช้ครั้งแรกเนี่ย ภายใน สิบสี่ วันก่อนนะครับนี่คือในเรื่องที่หนึ่ง สอง ก็คือวงเงินที่ได้รับเนี่ยนะครับเขาจะมีวงเงินไว้ให้เราเนี่ย สามพัน บาทนะครับโดยมีระยะเวลาในการใช้เงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับมีระยะเวลาในการใช้เงิน เจ็ดสิบ วันนะครับที่คุณผู้ชมจะต้องใช้เงินให้หมด สามพัน บาทใน เจ็ดสิบ วันนี้นะครับสาม ก็คือในการใช้เงินเนี่ยนะครับรัฐบาลเขาจะออกให้เรานะครับสูงสุดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับโดยคุณผู้ชมเนี่ยซื้อของ สามร้อย บาทคุณผู้ชมก็จะจ่ายเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายให้กับร้านค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมใช้เนี่ยนะครับใช้ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็ได้นะครับแต่ว่าเขาให้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมซื้อของ สองร้อย บาทคุณผู้ชมก็จ่ายเพียง หนึ่งร้อย บาทอีก หนึ่งร้อย บาทรัฐบาลจะจ่ายให้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อถึง สี่ร้อย บาทนะครับรัฐบาลก็จ่ายให้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับอีก สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องจ่ายเองนะครับนี่คือหลักเกณฑ์การใช้เงินนะครับต่อมาในเรื่องสำคัญเรื่องที่สี่การใช้เงินใช้อย่างไรจะต้องใช้ทุกวันหรือไม่นะครับการใช้เงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมสามารถจะใช้วันเว้นวันหรือสัปดาห์ละสองครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมมีเวลาในการใช้เนี่ยถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ในวงเงิน สามพัน บาทนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ย หนึ่งร้อย บาท เงินที่เขาให้ไว้ สามพัน บาทเนี่ยก็จะหักไปนะครับ เหลือ สองพันเก้าร้อย บาท ที่เราสามารถจะได้รับจากรัฐบาลในวันต่อๆไปนะครับ จนกว่าจะใช้หมดนะครับ ต่อมาเรื่องสำคัญในข้อที่ห้าที่ต้องรู้นะครับ ถ้าใช้เงินไม่หมดนะครับ จะมีผลอย่างไร ก็คือถ้าเราใช้เงินไม่หมดนะครับ ถ้าครบจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วเนี่ย คุณผู้ชมใช้เงินไปเพียง สองพัน บาท ยังเหลือสิทธิ์อีก หนึ่งพัน บาท เขาก็จะตัดสิทธิ์ไปนะครับ เพราะเขาให้คุณผู้ชมใช้ให้หมด สามพัน เนี่ย ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมใช้ไม่หมด เขาก็ตัดสิทธิ์แค่นั้นนะครับ นี่ก็คือใน ห้า เรื่องสำคัญก่อนที่เราจะใช้เงินโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ